เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox เกม map ตามหาน้องหมีแพนด้าสุดน่ารักครับผมมาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับทุกคนมีหลายตัวมากที่เรายังไม่ได้เก็บกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันใน part นี้ครับผมจะได้กี่ตัวนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้เพื่อนๆทราบกันหรือเปล่าครับว่าหมีเนี่ยเป็นตัวการทำให้โลกร้อนนะครับผมรู้ไหมเพราะอะไรเฉลยเพราะหมีขั้วโลก หยอกหยอกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับผมถ้ากดแล้วนี่ใช่ไหมหมีแพนด้าที่เรายังไม่ได้เก็บใช่ปะเนี่ยเอาตัวนี้เก็บไปแล้วอย่างนั้นเหรอพ่อค้าหมีแพนด้าเขาเปลี่ยน map ใหม่หมดเลยทุกคนคือ map เก่าเนี่ยมันจะทึบๆหน่อยนะครับแต่ว่า map นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสว่างกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมและนี่คืออะไร free candy เฮ้ยจริงปะเนี่ยให้ candy ฟรีจริงเหรอหน้าตาไม่น่าเชื่อถือนะเจ้านี่เฮ้เด็กน้อยอยากได้ candy ฟรีไหมอ่ะอยากสิใครบ้างไม่อยากกินของฟรีกด yes ปุ๊บ warp มาแล้วเราก็จะเจอกับแพนด้าถูกลักพาตัวโอ้โหว่าแล้วนี่มันรถตู้ลักพาตัวฟลามิงโก้และนี่คืออะไร convenience store ไม่ใช่นี่มัน jewelry store ครับผมร้านขายเพชรโหเก็บได้ไหมเนี่ยเอ้าเราเก็บไปแล้วอย่างนั้นเหรอ security แพนด้าตรงนี้มีเปล่าเผื่อจะมีที่ warp ทางลับอะไรแบบนี้ตรงนี้คืออะไรห้องน้ำเฮ้ยทุกคนดูดิด้านบนมีเชือกด้วยเอานั่งทำไมมิงโก้ยังไม่ปวดสักหน่อย <laughs> ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนมาตรงนี้จากนั้นไปไหนต่อครับผมอย่าบอกนะว่าตรงนี้คือเขาวงกตชัดเลยนี่มันน่าจะเป็นเขาวงกตนะทุกคนตามทางตรงนี้ไปเรื่อยๆดูสิจะไปโผล่ตรงไหนมาด้านซ้ายทางตันย้อนกลับมาตรงนี้ตรงไปเลี้ยวซ้ายไปได้เปล่าตรงนี้ไปได้ ด้านซ้ายทางตันมาด้านขวาตรงนี้จากนั้นก็ตามทางไปปั๊บ What เรามาโผล่ไหนเนี่ยโอ้ my god นี่ไงเจอแล้วหัวกระโมยเจ้านี่ก็คือ Thief Panda ทุกคนดูนี่สิมีร้านขายของเล่นด้วยนะครับผมจำได้ว่าครั้งแรกที่เราเล่นเนี่ยมันยังไม่มีนะว้าวแพนด้าตัวเบลเลอร์เลยแล้วตรงนี้มีอีกหนึ่งหลายตัวเลยตรงเนี้ยเรายังไม่ได้เก็บนี่เก็บได้เปล่าเอาเราเก็บไปแล้วอย่างนั้นเหรอตรงเนี้ย คุณมิงโก้ช่วยฉันตามหานักเรียนของฉันได้ไหมไม่ต้องห่วงคุณครูเดี๋ยวมิงโก้จะตามหาให้เองโอเคทุกคนไปกันครับผมตามหาเด็กๆเด็กๆอยู่ไหนเฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรา warp ขึ้นไปด้านบนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเรามาตรงนี้จากนั้นมาที่แท่งสีน้ำเงินนะครับผมเอ้า warp ตกลงมาอีกแล้ว อะไรเนี่ยเอาใหม่นะทุกคนว้าปึ๊บโอเค อย่าขยับเพื่อนโอ้โหค่อยๆค่อยๆระวังตกด้วยปึ๊บมังนี้จากนั้นก็ตามเพื่อนไปเลยครับผมเพื่อนนำเราตามไม่รู้แหละที่ใดมีคนอยู่ตรงนั้นมันจะต้องมีแพนด้านี่ไงเจอแล้วโอ้โห เด็กมาเล่นซุกซนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเด็ก2แพนด้าโอ้มีหมายเลขด้วยแสดงว่าจะต้องมีหลายตัวขอดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนมีกี่ตัวเด็กๆมีกี่ตัวมี1 2 3 4มี4ตัวไปหาตัวที่เหลือกันครับเฮ้ยแต่ตรงนี้มีอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะทุกคนดูนี่ดิ ด้านบนน่ะปุ่มวาร์ปป่ะลองกระโดดดูสิได้เปล่า ได้เปล่าได้เปล่าเหมือนจะไม่ได้เฮ้ย วุดได้เราขึ้นมาด้านบนนี่ไง ใช่เด็กไหมไม่ใช่นี่คือเบคอนเกอร์แพนด้า ทุกคนครับผมเจอแพนด้าน้อยที่หายไปอีกตัวหนึ่งแล้วแต่วิธีการที่เราจะไปเก็บเขานั้นไม่ง่ายเลยครับผมอารมณ์เหมือนเล่น Tower of Hell อ่ะมาตามผมมาเราจะต้อง obby ตรงนี้ไปนะฮึบฮึบได้อยู่โอเคสวยจากนั้นมาตรงนี้ต่อแล้วก็ไต่บันไดขึ้นไป จากนั้นมาตรงนี้ตรงไปเลยตรงนี้โอ้ดูดิดูดิมันหายด้วยเราจะต้องรีบวิ่งนะครับผมจะช้าไม่ได้นะตรงนี้ระวังนะปื๊บปื๊บมาหยุดไว้ก่อนนะค่อยๆไปแบบช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่าโอเค จากนั้นไปไหนต่อตรงนี้เปล่าโอ้นั่นไงเจอแล้วอยู่ตรงนั้นโดดไปอึบอึบฮึบฮึบได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ตกยังได้อยู่นี่ไง ดื้อจริงๆเลยนะเหล่านี้ ยังไม่หมดครับผมทุกคนยังมีต่อเราไปต่อกันเลยนะโดดมาโดดมาตรงนี้กลับมาที่เดิมก่อนจากนั้นเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้แล้วก็ไปสีน้ำเงินสีน้ำเงินน่าจะใช่โอเค ทีนี้ทะลุมาตรงนี้นี่เราจะต้องขึ้นปืนใหญ่ตรงนี้นะครับผมให้ปืนใหญ่ยิงเราไปโอ้แต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีนี่ เจ้าหมายเลข3มา ลอยมาแล้วจากนั้นก็ลงมาตรงนี้ต่อใช่ไหมอ่ะ เหมือนจะไม่ใช่โอ้นี่ไงเจอแล้วอีกหนึ่งตัว แม้จะไม่ใช่เด็กๆที่หายไปก็เหอะนะแต่เหมือนว่าเราจะมาผิดนะทุกคน เดี๋ยวนะ ออกไปแล้วก็กลับไปเริ่มใหม่เตรียมตัว ยิงข้ามมาจากนั้นมาตรงนี้ต่อนะครับผมกระโดดขึ้นแท่นสีชมพูฮึบโอเค วิ่งตรงไปกระโดดลงมาด้านซ้ายตรงนี้ทีนี้รอ แป๊บเปิดชิปล็อกด้วยโอเคโอเค โอ้โหไปไงอะไปไงอะกระโดดข้ามอย่างนั้นเหรอข้ามก็ข้ามอ่ะทุกคนพร้อมนะ3 2 1ฮึบโอเคโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ เดี๋ยวนะเราจะต้องรอรถกลับมาก่อนทุกคน พร้อมเด้อโอเค ไปไปเย่วู้ฮู้ข้ามมาได้แล้วแล้วไหนเด็ก เดี๋ยว เด็กอยู่ไหน อ๋อเราจะต้องลงไปอีกขั้นหนึ่งตกใจหมดคิดว่าแต่มาผิดทาง <laughs> ถ้ามาผิดทางนี่น้ำตาแทบไหลเลยนะครับผมโอเค ทุกคนเราจะต้องลงมาตรงนี้ จากนั้นก็ตรงไปตรงนี้นี่ไงเจอแล้วโอ้โหดื้อจังเลยนะเราเนี่ยหมายเลขหนึ่งครบยังอะ ครบยังดูสิเราเก็บไปแล้วกี่หมายเลขเนี่ยไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะ1 2 3 4อยู่ไหนนี่ไง1 2 3 4ครบแล้วนี่ผมงงว่าเราเก็บกันไปครบแล้วทำไม quest ไม่หายอะ quest ยังอยู่นะครับหรือว่าเหลืออีกไม่เป็นไรเรามาเก็บตัวด้านบนตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะเขามีที่ให้เราไปเราก็จะต้องปีนดูครับผมด้านหน้ามีตัวอะไรเอ่ยฮึบพร้อมนะฮึบโดดมาได้อยู่เกาะไว้ยังได้อยู่ทีนี้ไปฮึบตรงนี้ แล้วก็ไปไงเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องออบบี้ไปน่าจะใช่แหละตรงนี้ ฮึบโดดมางี้ ค่อยๆค่อยๆไม่น่าจะยากนะแค่ทางโอ้เริ่มยากแล้วแหละเริ่มยากแล้ว <laughs> มันเริ่มยากแล้วทุกคน เสียวเสียวค่อยๆกระดึบกระดึบเดี๋ยวเอาวิ่งเร็วออกก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์โอเค ไปแบบช้าๆแต่ชัวร์ครับผมเดี๋ยวจะเตลิดนะโอเคปึ๊บปึ๊บกระดึบกระดึบ no no โชคดีที่บันไดอยู่ใกล้ๆตรงนี้เราลองวิ่งไปดูก่อนครับเผื่อด้านหน้าจะมีแพนด้าให้เราเก็บนะไม่มีอะไรเลยทุกคนวิ่งกลับไปคืนเปิดวิ่งเร็วเปิดชิปล็อกจากนั้นโดดข้ามมานี้แล้วก็โดดข้ามมาอีกโดดตก แล้วทุกคนดูแพนด้าแพนด้ามันไปอยู่บนยอดตรงนั้นน่ะ มันไปทำบ้าอะไรตรงนั้น รู้ไหมมันเก็บยากฮะ ผมอยากจะบอกผู้พัฒนาว่ามีจุด save ให้ผมบ้างไหมครับผมคือจะตกแล้วตรงนี้ไปไงนะโอ้ทางกระโดดอยู่ตรงนั้นแม่เจ้าเราจะต้องแปลงร่างจากนกฟลามิงโก้เป็นพญาอินทรีก่อนละมั้งถึงจะกระโดดไปตรงนั้นได้อะไม่น่าจะใช่ผมคิดว่าเขาน่าจะให้เรากระโดดมาเหยียบบนหัวหมีใช่ไหมทุกคนลองดูนะโอเค3 2 1ไปฮึบ โอ้แล้วดูทางทุกคนดูทางดิทางแค่นี้โดดมานี่ไปนี่ต่อนะครับผมแล้วก็ต้องไต่ขึ้นไปนี่เพื่อไปหลบกังหันด้านบนตรงนี้อีกโอ้เดี๋ยวขอดูระดับเจ้าแพนด้าตัวนี้สิ แพนด้า on sale เนี่ยใช่ไหมระดับอะไรเนี่ย มันคือแพนด้าอะไรอ่ะ ไหนเอ่ยไม่เห็นมีอยู่ในรายชื่อเลยนี่ไงทอยแพนด้าป้ายสีแดงเหมือนกันโอ้แม่เจ้าระดับ epic สาบานว่านี่ epic ทำไมมันยากขนาดนี้ฮู้ฮู้นั่น ลองกลับมาส่ง quest ครูสิได้ไหมเอานี่ไงเราจะต้องวิ่งกลับมาส่ง quest ก่อนนะครับผมโอเค ตอนนี้เรามี189ตัวแล้วหาต่อครับผมเจออีกตัวหนึ่งแล้วทุกคนโทแพนด้าครับผมมาตรงนี้เลยเราจะต้องไต่เสาตรงนี้ขึ้นไปฮึบขึ้นไปจากนั้นวิ่งไปเสาสุดท้ายนะครับผมสุดท้ายอันนี้ ทีนี้ก็กระโดดไต่ขึ้นไปฮึบได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราติดเอาใหม่สิติดอะไรอ่ะฮึบขึ้นไปขึ้นไปอาจจะต้องใช้ชิปล็อกช่วยไม่ได้ทางนี้ล่ะทางนี้ จะต้องขึ้นทางนี้ <laughs> หัวเลยจะปวดจริงๆแพนด้าแต่ละตัวมาตรงนี้ครับผมปึ๊บวาร์ปมาแล้วนี่ไงนี่คือโทแพนด้าเราจะไปยังไงเนี่ยดูดิ มันหมุนขนาดนี้ทุกคนแต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือโทแพนด้าครับผมปึ๊บนี่เราจะต้องใช้ IQ อันน้อยนิดของเรากระโดดข้ามไปทุกคนครับ ยังดีที่มีจุด save โอเค ถ้าแบบนี้เราก็ผ่านง่ายได้เลยเหยียบสีแดงผมว่าแล้วเราเคยเล่นโทแพนด้ามาแล้วไงเราเลยผ่านได้ครับผมตรงนี้ไม่ยากตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าวิ่งไปตรงๆยังไงก็ไม่ผ่านมาด้านซ้าย ด้านซ้ายแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็สีน้ำเงิน ไม่น่าจะใช่ผมว่าน่าจะมาตรงนี้มากกว่าฮึบ ทีนี้ก็เหยียบขึ้นไต่เจ้านี่ไปใช่ไหมใช่ดิ มาตรงนี้ ตรงนี้ไปไงเนี่ย walk forward touch me เชื่อฉันเชื่อก็เชื่อเชื่อก็เชื่อ ได้แล้วเย่เย่วู้ฮู้ เย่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  จาก part ที่แล้ว EP 10ผมยังไม่ยอมแพ้ครับกับ Black Hole Panda ทุกคน <laughs> มาดูสิว่าคลิปนี้จะเก็บได้หรือเปล่าครับผมว่าเราจะต้องเล็งดีๆทุกคนสาเหตุที่เราตายเป็นเพราะว่าเราเล็งยังไม่แม่นนั่นเองนะครับผมมาทีนี้ก็คำนวณก้อนหินก้อนนี้มันจะหมุนไปด้านขวาปึ๊บส่วนก้อนนี้ไปด้านซ้ายด้านนี้จะเป็นเฉียงเฉียงเราก็จะต้องล่วงลงไปประมาณตรงนี้ ตรงเนี้ยน่าจะไม่โดนก้อนหินเลยแหละแต่ทีเนี้ยจังหวะที่ก้อนหินมันหมุนเนี่ยนะครับเราจะต้องกะจังหวะดีๆทุกคนเอานะ3 2 1ไปปึ๊บเฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยโฮเย่วู้ฮู้ เก็บได้แล้วและนี่ก็คือ Black Hole Panda เย่ เอาละครับผมคุณผู้ชมครับแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับตอนนี้เราเก็บไปได้แล้ว191ตัวครับผมเดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้าผมคิดว่าน่าจะเก็บกันได้ครบ202นะหรือไม่ก็201อ่ะมันมีตัวหนึ่งครับที่จะต้องให้เพื่อนมาช่วยนะครับผมนั่นก็คือ Atomic Panda แพนด้าระดับพระเจ้านั่นเองนะครับจะต้องใช้เพื่อนช่วยประมาณ5คนถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันไปทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับถ้ากดแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้